สวัสดีครับผมพบกับช่อง ขน้อยพระไพรวรรณ์ ทีพารัตน์พี่น้องมื้อนี้ผมมาอยู่บ้านบากพี่น้องมาเอาบุญสังฆทานบ้านบากพาญาติโยม มาเอาบุญสังฆทานบ้านบาก สังฆทานช่วงนี้ก็ช่วงหน้าบุญ สังฆทานพี่น้องญาติโยม มาครับ พอออกเป็นไม่ออกเป็นหลายอยู่มามาเอาบุญสังฆทาน บุญสังฆทานนี่เป็นบุญหา ทำบุญ หาครูบาอาจารย์ผู้ล่วงลับไปแล้ว ที่ หลายๆคนอาจสิรู้จักเนาะพี่น้อง บุญสังฆทานเป็นบุญใหญ่บุญใหญ่กว่าเป็นบุญปกติเฮ็ดบุญหาครูบา อาจารย์ที่ล่วงลับไป ทำบุญ ทานก็เลยเอิ้นว่าบุญสังฆทาน มีโรงทานแหน่ก็มี หลากหลายอยู่พี่น้อง
จากบ้านไก่เรือนเคียงมาช่วยกัน
ทุก บ้านพี่น้องเฮาใส่ซอง
เพื่อ
บุญสังฆทาน
นะครับ
คือบุญสังฆทานใหญ่ที่สุด
ร่วมทำบุญทำกุศลกับพี่น้องชาวบ้านบากวันนี้
ใหญ่พี่น้อง
ดีใจหลายหลายพ่อแม่พี่น้องมากหน้าหลายตา
สังฆทาน
พร้อมเพรียงกันมาทำบุญทำกุศลเพื่อ ทำนุบำรุงพุทธศาสนาของเรา
โยม
อาจจะเจริญรุ่งเรือง
ครับ
สามารถสืบต่อไป
เอา เพื่อบ่การเสียเวลาผมจะให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศผมก็สิบ่ได้บรรยาย
ตลอดไปครับ
ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเอาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเชิญพ่อกำนันเชิญเชิญเชิญ
ตอนนี้สารวัตร
อะไร
ชี้แจงว่าบุญสังฆทานเป็นแนวใดแนวใด
ได้ประธานเปิดบ้านบอก
ขอบคุณหลายๆพี่น้องก็มาติดตามช่อง สารวัตร พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเอาพี่น้อง
เอาวันนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วกับผมก็ญาติเรียนเชิญ คุณหาญปัตบรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านบาก ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขออนุญาตเรียนเชิญครับผม
แสงเทียนส่องสองพันปีที่พอ ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้ว ไม่กล้าเทียน
คง
จากพระ
คัมภีร์ แสงธรรมส่องสองพันปีที่พ่ออยู่ จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากพวกเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่องสองพันปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดพังไป ธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสสรรพสิ่งไม่แน่นอน ละนิวรณ์ภาวนาว่าพุทโธ
เนี่ย ไอ้วาดีเรื่องพระเขา เป็นสองที่เด้อศาลาหลังหลังเก่า นะครับศาลาหลังเก่าเด้อ มีพอพระเดชพระเจ้าเพิ่นมาร่วม บุญกุศล หลายพอสมควร นะครับ เอาจะไหน เออ เอาพระเข้ามาถวายเดี๋ยว เออเอา เราขึ้น เข้าได้ไม่บอกเข้า แน่นอนเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธานัง มรณกาเล อสัมมุลโห ศีลทานัง นิพพานัง ปรมังสุขัง อายุงเทติ วันนังเทติ สุขังเทติ พลังเทติ อนาคเตกาเล นิพพานะ ปัจจโยโหตุ
หลังจาก
เออเข้าไปเลย
แล้วทำบุญสังฆทานแล้วพี่น้องพาพี่น้องมาเที่ยวภู
ว่า
อยู่บ้านบากนั่นแหละพี่น้องบ้านบากนั่นแหละมาเที่ยวภูภูหน่วยนี้เป็นภู สหายเก่าแต่ก่อนเขาเอิ้นว่าภูดังภูอิหยังนั่นยาวยาวนี่ล่ะผมก็จำบ่ได้พี่น้อง มัน แต่ก่อนพวก สหายพวกคอมมิวนิสต์ตั้งแต่ผมก็บ่ทันได้เกิดผมก็จำความบ่ได้พี่น้องผมก็ได้ยิน
โหดพากันหาเห็ดอยู่
ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเว้าให้ฟัง มันสิเป็นเจดีย์มีเจดีย์พวกสหายเก่า ก็เดินตัวนี้ภูตัวนี้
หาเอาเลย
เพิ่นมาส่งไอ้ ไอ้เสบียงพี่น้องเขาเอิ้นเสบียงพวกสหายเก่าเขามาเป็นผู้บ้านบากเป็นปะบ้านคอมมิวนิสต์พี่น้องเป็นแต่ก่อนสมัยพุ่นแหละ แต่พ่อแต่แม่เฮาพุ่นแหละผมก็บ่ทันได้เกิดดอกมั้ง ช่วงหรือเกิดแล้วก็ผมก็จำความบ่ได้แล้วพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเอา
จากมาแตเอาบุญสังฆทานก็พากันมาเที่ยวบ่
ผมอาจสิบ่ได้บรรยายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศให้พ่อออกแม่ออกเพิ่น
พาไม่ออกญาติโยมมาเที่ยว
เพิ่นอยากเบิ่ง เบิ่งเจดีย์ผมเลยพา
เจดีย์
พระเจ้าพาเพิ่นขึ้นมาเบิ่งพี่น้องพาญาติโยมขึ้นมาเบิ่ง เพิ่นอยากเห็นเจดีย์แต่ผมมาหลายเทื่อพี่น้องอาจสิเห็นอยู่ดอกหลายคลิปคลิปผมเอาลงอยู่ดอกเพิ่นจำบ่ได้ ผมก็เอาลงอยู่แต่ พูดว่านี่มันสิเป็น พวกสหายพวกนั้นเขามาพักอยู่นี่เบิดพี่น้องสหายเก่าแต่ก่อนสมัยคอมมิวนิสต์พุ่นล่ะพี่น้อง พ่อแม่เว้าให้ฟังอยู่ดอกแต่ผมก็จำความบ่ได้ ผมว่าสิถามเขาเจ้าอยู่แต่
ว่าบรรยากาศดี
บ่เห็นผู้ใดพี่น้องครูบาอาจารย์เพิ่นก็มาอยู่นี่แหละเพิ่นเฮ็ด
วิวก็ดี เป็นภู
วัดอยู่นี่เป็นสำนักสงฆ์บ่
ก่อนคอมมิวนิสต์อยู่นี่
แต่ก่อนก็ปู่เพี้ยนนี่พี่น้องผมมาเล่นกับเพิ่น
พวกสหาย
ครูบาอาจารย์เพิ่น ญาติโยมเพิ่นย่างขึ้นไปก็บ่ไกลดอกพี่น้องขี่รถออกมาจากบ้านบากก็บ่ไกล ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศติดตามไปนำกันพี่น้องว่า ส่วนเจดีย์ผมบ่ได้ไปถ่ายใกล้พี่น้องผมถ่ายไกลๆพี่น้องอาจสิเห็นอยู่ดอก
ความยาว
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันเลยครับผม
นี่หยัง โอ้ออกกำลังได้ไหม พา เออ โอ้ยเพิ่นก็อยู่นี่คือกันนะ เพิ่นก็ลงไปเอาบุญพุ่นแหล้ว หันหน้ามาดูทั้งสองคน เอาพ่อบัด ไก่เพิ่นบ่เห็นพระ ซุ่มซุ่มเขาพันใหญ่ เออ เจดีย์เขาเจ้า
เจ้าสิย่างฮอดอยู่บ่
ไปบ่ฮอดทับมันไกล
อันนี้มันอนุสรณ์สถานเขาซื้อ เขาเมื่อยาวไปแล้วเขาเมื่อยาว หลังนี้อันนี้
มันย่อลงไปทางเมืองทางบ้านหยังมันมีบ้านอีกบ้านหนึ่ง
บ้านบูแล้ว บ้านน้องเมฆน้ำมนต์
เออย่อลงไปพุ่นแล้ว เห็นอยู่บ่อัน มีกุดอีกเลย
มีเห็นไปถวายเงินเพิ่นอยู่เมื่อกี้สองสามหมื่น
เออ เออ
ได้ได้สามร้อยสี่ร้อย
ฮะ
สามร้อยสี่ร้อย
มีองค์เดียว
พอได้ซองอยู่ได้
ว่าคือว่าใส่ให้คอยเลย เฮ้ยว่าเดี๋ยวออกว่าฟองนี่ว่านี่ เอาเย็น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 สิท้ายรุ่นนี่เย็นเย็น
สถาน สถานศึกษา
เอากระมายืนนำกันหลายๆคน
มาเข้ามาเร็วเร็ว
ห่างกันป่ะละวะอัน ห่างกันละป่ะละวะอันเฮ็ดบด
โอ้ยว่าจะไปเบิ่งทำหรือเปล่าว่าไก่
ไก่ไก่
ไก่แห้งบ่
โอ้ย ย่างนี่
เขาขึ้นทางเดียวนี่บ่ก็ให้หาทำในย่างอย่างเดียวบ่
มันไป เห็นว่าเส้นตัวนั้นไปเห็นว่า
มีสลิงขึ้นเด้อว่าอย่าพอสิไทยก็ไทยเด้ห่วย เมื่อยกด
ทางใดอีก
มันไก่
กำนันกำนัน
เจ้าหั่นแหละเจ็ดสิบไร่เจ้าหั่นแหละเจ็ดสิบเตียงเจ้าหั่นแหละเจ็ดสิบเตียงสนามบินผู้มันย้อนลงไปบ้าน
เอาพอโอเคผ่านไป
นายกำนันบอกพอจ้ะ
มันไก่
แนวนี้ มองง่ายๆคือ ซุ่มมาประชุมกันละเฮ็ด
เออเขาประชุมกันอยู่นี่
สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้า ขอคำว่าสวัสดีครับ อยู่ดีมีแหงอายุวันโนสุขังพลัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องไว้แล้วครับผม